ในยุคที่ทุกธุรกิจต้องยกระดับการบริหารงานไปสู่ Digital Transformation สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีพร้อมทั้งเงินทุนและระบบคงไม่ใช่เรื่องยาก แต่สำหรับธุรกิจรายย่อยหรือ SME นั้นจำเป็นต้องมีตัวช่วย ที่จะนำพาธุรกิจให้ก้าวไปสู่แพลตฟอร์มดิจิทัล จึงเป็นแรงบันดาลใจให้คลื่นลูกใหม่ไฟแรงอย่างจุติพันธุ์ มงคลสุธี ก่อตั้งบริษัท Gofive จำกัด เพื่อช่วยขับเคลื่อน Tech Ecosystem ด้วยการให้บริการซอฟต์แวร์ระดับ World Class ยกระดับระบบการบริหารงานขององค์กรธุรกิจต่างๆ ให้มีความคล่องตัว และช่วยผลักดันผู้ประกอบการไทยรายอื่น ๆ ให้มีโอกาสเข้าถึงซอฟต์แวร์ที่ตอบโจทย์ และใช้งานได้จริง ในราคาที่เอื้อมถึงได้ จนล่าสุดได้รับรางวัลเกียรติยศ Bai Po Business Awards by Sasin ครั้งที่ 19 จากสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และธนาคารไทยพาณิชย์ ลองมาทำความรู้จักกับ Gofive ผู้นำนวัตกรรมซอฟต์แวร์ที่ช่วยเปลี่ยนผ่านธุรกิจไทยสู่ยุคดิจิทัล
Gofive เป็นบริษัทที่ให้บริการด้านของ Digital Transformation นะครับ ผ่าน Product แล้วก็ Services ต่างๆ เริ่มต้นจาก Vinio เป็นซอฟต์แวร์ด้านของ B2B Sales CRM เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการดูแลทีมขาย เก็บข้อมูลการเข้าพบลูกค้าตามเรื่องของดีลเรื่องของการออกใบเสนอราคา ซึ่งปกติการขายรูปแบบ B2B เนี่ยบางครั้งในแต่ละดีลอะครับจะใช้เวลาปิดค่อนข้างนาน เครื่องมือของ Vinio เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของตรงนี้ ตัวถัดไปเนี่ยชื่อว่า MPO เป็นซอฟต์แวร์เรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลบุคคล ช่วยงาน HR ในรูปแบบครบวงจร ตั้งแต่การเก็บข้อมูลพนักงาน การทำเรื่องขอลา คำนวณเรื่องขาลามาสาย เรื่องของ OT จนไปถึงการทำเงินเดือน ออก e-pay slip ตัว Gofive เองอยากทำ Product ที่ดีในระดับชั้นนำในระดับ World Class ทีมขายมีเครื่องมือมีแอปที่ดีที่ใช้งานได้บนมือถือทำ User Experience User Interface ให้ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับคนไทย ซอฟต์แวร์อย่าง HR อย่างเงี้ยมีมานานมาก Players ในตลาดเยอะแยะมากมาย ที่ MPO ทำเนี่ยเป็นในรูปแบบใหม่ทันสมัยตอบโจทย์ยุคปัจจุบันและยุคอนาคต Gofive เองเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับ Product เราออกเวอร์ชั่นใหม่ทุก 2 อาทิตย์ เอาจริงๆ เราลงทุนกับระบบในทุกมิติเลยทำอย่างไรที่เราจะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีผ่านทุกช่องทาง ไม่ว่าลูกค้าจะทักมาหาเราผ่าน Line ผ่าน Facebook ผ่าน Live Chat ตอบได้แบบ Real Time อยากให้มองว่าเหมือนเราทำโรงแรม 5 ดาว ส่งมอบโซลูชันที่ดีเราไม่ได้ต้องการแบบโซลูชันที่ถูกที่สุด แต่การบริการในระดับ 5 ดาวเป็นเรื่องสำคัญ เป็นสิ่งที่เราพยายามทำอย่างต่อเนื่อง คือตอนที่เราเริ่มอะครับเราเป็น paid product ลูกค้าจะต้องเสียเงินถึงจะใช้บริการเรา แล้วตอนที่เราเริ่มเนี่ยเราไม่มีทดลองใช้งาน สิ่งที่ทำให้ลูกค้าซื้อเนี่ยคือความตั้งใจ ความไว้วางใจที่เขา buy in กับสิ่งที่เรานำเสนอ หลังจากช่วงโควิด คือทุกคนจะเริ่มเข้าใจซอฟต์แวร์ของ Gofive มากยิ่งขึ้น กระแสในเรื่องของความสำคัญเรื่องของเครื่องมือในการบริหารจัดการบุคคล ทุกคนเริ่มให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้น จะดูแลพนักงานอย่างไร เรื่องของ employee well-being เรื่องของ engagement upskill reskill learning management นะครับ MPO เองก็ได้อานิสงส์มีลูกค้าสนใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตัว Vinio เองหรือว่า MPO เองเนี่ยเราวางโซลูชันให้ตอบโจทย์ได้ในทุกอุตสาหกรรม จริงๆ แล้ววันนี้ลูกค้าของเราเนี่ยมีหลากหลายอุตสาหกรรมมาก SME จนไปถึงบริษัทมหาชนเลย สิ่งที่เราทำอีกเรื่องหนึ่งคือความสม่ำเสมอ มาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัย การทำในเรื่องของ penetration testing จ้างผู้เชี่ยวชาญมาทดสอบในการเจาะระบบนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในเรื่องของ security สิ่งสำคัญคือลูกค้าต้องไว้วางใจเรา ตรงนี้เป็นสิ่งแรกที่เราเซตไว้ก่อนเลยว่าทำอย่างไรที่ให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจแล้วก็เชื่อถือเรา จุดหนึ่งที่ Gofive เราแตกต่างคือเราโฟกัสอยู่ที่ลูกค้า Gofive เนี่ยเราเป็นบริษัทที่โฟกัสเรื่องของการพัฒนา Product เป็นหลัก ถ้ามีอะไรที่แบบเข้ากับเทรนด์วันนี้เนี่ย Gofive เราเป็น Product led company เราไม่ได้เป็นบริษัทที่เน้นแบบ growth เอาฐาน user เข้ามาเยอะๆก่อน เราเน้นในเรื่องของ sustainability เราเน้นในเรื่องของการส่งมอบ value อย่างต่อเนื่อง ตอนแรกเนี่ยเรา test เลยว่าลูกค้าเนี่ยยินยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อใช้บริการเราไหม ผมว่ามันคือ currency ในการทำธุรกิจว่าเขาเห็นมูลค่าเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรากำลัง offer ให้กับเขาครับ MPO เองเรามี free version ด้วยนะครับให้กับผู้ประกอบการขนาดเล็ก ถ้าเกิดพนักงานไม่ถึง 10 คนนะครับสามารถใช้ MPO Free Package ตลอดชีพ สามารถทำเงินเดือนได้ในแพ็กเกจนี้ รวมถึงวันนี้เนี่ยเราจับมือกับ SCB Payroll นะครับถ้าคุณใช้ SCB Payroll เนี่ยสามารถใช้ได้ฟรี การที่ได้รับรางวัล Bai Po Business Awards by Sasin ผมคิดว่าเป็นกำลังใจเป็นเกียรติให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอยู่ในจุดที่ได้รับการยอมรับระดับหนึ่งแล้วนะ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ความพยายามของช่วงที่ผ่านมาแทบทั้งหมด หน้าที่ของผมคือทำให้ดีอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนเหมือนวิ่งอะครับผมจะมองไปที่คนข้างหน้าทำยังไงที่อย่างน้อยเราวิ่งแซงเขาได้หรือเราอยากให้ซอฟต์แวร์ของเราอยู่ใน top of mind อย่างน้อยๆคือ top 3 คุณคิดจะใช้ซอฟต์แวร์ HR เนี่ยต้องนึกถึง MPO เราอยากขึ้นเป็นซอฟต์แวร์ชั้นนำแล้วก็ให้มันอลังการกว่านี้ ยังมีอีกหลายจุดมากที่เราเพิ่มเติมให้ซอฟต์แวร์ของเราสมบูรณ์ขึ้นได้ 3 หรือ 5 ปีนี้เนี่ยเราอยากให้มันเบ่งบานมากกว่านี้ขึ้นไปอีกครับ